สวัสดีครับ ผมมันพินนะครับ เมื่อกี้ป้ายร้านส่งเงินนะครับ อันนี้กาฬสินธุ์ข้าวปุ้นนะฮะ บางคนอาจจะงงว่าอยู่ที่ไหน นี่คืออยู่ที่สิงคโปร์นะครับ Golden Mile ไปถึงตอนเย็นแล้วนะครับ โอ้ มีกระติบข้าว มี อ่า อาหารบ้านเราขายกันมากมายนะครับ มีแหนม มีอะไรต่ออะไร นี่คือ Golden Mile นะครับ ที่สิงคโปร์ อันนี้ผมถ่ายเมื่อหลายปีก่อน ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปหลายปีแล้วที่นี่ยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มีนายง้วน มีอะไรต่ออะไร เป็นแหล่งรวมอาหารคนไทย แล้วก็คนไทยที่ไปทำงานไป อ่า ธุระปะปังที่สิงคโปร์เนี่ย เขาก็แวะไปทานนี่ครับ เดือนเด่นภัตตาคาร มีอะไรต่ออะไร ทั้งร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวต้มยำลาบแซ่บมีหมดนะครับ อยู่ที่ Golden Mile นะสิงคโปร์นี่ก็บรรยากาศตอนนั้นตอนค่ำแล้ว ผมไปตอนค่ำแล้วนะครับ ก็เลยเอามาฝากกันครับผม